นี่สต็อกจริงของน้องนะคะ มีของล้นสต็อกเลยจ้ะ ไม่มีใครบอกพี่ละเอียดขนาดนี้ และไม่มีใครบอกพี่แบบนี้จริงๆนะ เอาใจลูกค้าใส่ใจลูกค้าแบบนี้ปังปุริเย่แน่นอนนะฮะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ แม่ค้าเพิ่มสินน้องจินคนว่ายย่อ วันนี้มาพบกับเรื่องที่พี่คะ Amazing ใจ Thailand เวอร์วังอลังการที่สุด เพราะน้องกำลังจะพูดในหัวข้อ เรื่องที่ยังไม่มีใครพูดเลยในประวัติศาสตร์โลกนี้ต้องบอกก่อนน้องเจี๊ยบนะคะ เป็นแม่ค้าสายไลฟ์สดนะคะ เป็นเจ้าของเพจแฟชั่นอินเทรนด์ by วริศใครที่มาเจอคลิปนี้เป็นความโชคดีมากค่ะคุณพี่ขาเพราะว่าเรื่องที่จะพูดวันนี้เราจะคิดค่าส่งยังไง ขายของแพ็คของยังไง ส่งของยังไงให้เกิดกำไรจ้ะคุณขาโอ้ยแค่หัวข้อนี่ก็ตื่นเต้นแล้วค่ะพี่น้องปองเปล่า <laughs> ใครอยากมีกำไรจากค่าส่งใครอยากแพ็คของแล้วมีกำไร ฟังตรงนี้ตั้งใจฟังจดได้จดจำได้จำท่องได้ท่อง เพราะจะไม่มีใครมาบอกกับพี่ๆทุกคนเหมือนในช่องวริสราพาดี แม่ค้าเพิ่มสินน้องจินคนว่าย่อคนนี้นะจ๊ะบอกหมดเปลือกหมดใจจริงๆนะคะ เริ่มเข้าเนื้อหากันเลยนะ เพราะว่ามันแน่นความรู้มันแน่นนะคะ เริ่มต้นก่อนเลยมีคนถามมาเจี๊ยบเยอะมากนะคะ พี่เจี๊ยบคะเวลาที่เราไลฟ์สดแล้วเนี่ยเราจะคิดค่าส่งลูกค้ายังไง บอกตรงนี้ก่อนเลยนะคะ อย่างแรกถ้าไม่แน่จริง อย่าส่งฟรีจ้า อย่าเผลอไปส่งฟรีกันเลยทีเดียวค่ะ ทางเรานะคะได้ทดลองมาแล้ว เจี๊ยบนะคะ เคยเปิดส่งฟรีเป็นระยะเวลา 5-6 เดือนเลยนะคะ ในปีที่แล้วนะ ตั้งแต่เดือน 6 นะคะ เดือน 7 ยาวมาถึงเดือน 12 ส่งฟรี เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้น เกิดความเจ๊งค่ะคุณพี่นะคะ เกิดความเจ๊งอะไรก็ตามที่น้องลองผิดแล้วพี่ไม่ต้องลองค่ะ คือค่าส่งเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นโอเค ลูกค้าออกก็จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอุปกรณ์การแพ็คและอะไรต่างๆนะคะ ก็เป็นต้นทุนของเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้การแพ็คของการตั้งค่าส่งจึงเป็นเรื่องกลยุทธ์การขาย เช่นเดียวกับวิธีการอื่นๆ พี่อันนี้หลุดไม่ได้เลยนะนุชเจี๊ยบบอกเลยนะ การแพ็คของการตั้งราคาส่งเนี่ยสำคัญมากนะพี่ มันมีผลกับการซื้อของของลูกค้าจริงๆ ปกติแล้วเนี่ยแม่ค้านะคะ ทั่วไปเนี่ยก็จะมีค่าส่งตั้งแต่นะ ใครเคยเป็นนะคะ FCCF อยู่เนี่ยจะรู้เลยค่าส่งมีตั้งแต่ 50 บวก 10 ถูกไหมคะ สมมุติใครเป็นมือใหม่อ่ะพูดแบบ basic basic พื้นฐานก่อน ค่าส่งตัวแรกตัวละ 50 บาท ตัวต่อไปบวกตัวละ 10 บาท ถูกไหมคะ เราซื้อ 1 ตัวค่าส่ง 50 เราซื้อ 2 ตัวตัวที่ 2 บวก 10 บาท เท่ากับค่าส่ง 60 บาท โอเคบอ เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าค่าส่งแบบบวก เพราะว่านะคะพี่ๆขาในถุงแพ็ค1ถุงเนี่ยนะคะ ในถุงแพ็ค1ถุงจะมีการชั่งน้ำหนักนะคะ ว่าถุงแพ็คนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่ เขาคิดนะคะเป็นราคาส่งตามขนาดน้ำหนักน่าจะรู้กันได้ วิธีการศึกษานะคะ ค่าขนส่งไม่ยากเลยพี่กดเข้าไปเลยนะคะ มีอยู่หลายเจ้า กลับมาที่ตรงนี้ก่อนการตั้งราคานะคะ ถ้าจะเป็น 50บวก10 ก็ได้ ถ้าเป็นพวกเสื้อผ้า 60บวก10 ก็ได้ ถ้าเป็นเสื้อผ้าที่มีน้ำหนักเยอะหน่อย ถ้าเป็นเสื้อผ้าส่วนใหญ่จะเป็นถุงแพ็คอย่างนี้นะคะ ใส่เข้าไปนะทำไมถึงต้องมาคำนึงถึงเรื่องนี้ เพราะว่าจริงๆทุกอย่างคือต้นทุน มันชนะกันที่ตรงนี้แหละพี่อ่ะทุกคนจ๋าใส่ถุงแพ็คเข้าไป 1 ตัว ป้าเขาคิดราคานะคะ เริ่มต้นนะคะ มีหลายราคาด้วยกัน มีหลายเจ้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นการตั้งราคาส่งของการไลฟ์สดจึงเป็นกลยุทธ์สำคัญอย่างหนึ่งลำดับต่อไปนี้แนะนำแบบนี้นะคะ เป็น product ไปเลยนะ ถ้าเป็นเสื้อผ้านะคะ จะเป็น 50บวก10 ก็ได้ 60บวก10 ก็ได้ แต่ถ้าเป็นประเภทที่ต้องใช้กล่อง เป็นประเภทที่ต้องแพ็คเป็นกล่องแนะนำนะคะ ถ้าเป็นรองเท้าเอ่ยนะคะ กระเป๋าเอ่ยอาจจะต้องเริ่มต้น 60บวก20 เริ่มต้น 60บวก20ทำไมต้องเป็นแบบนั้น เพราะกล่องเนี่ยจะมีค่าขนส่งที่แพงกว่าแบบเสื้อผ้าโอเคไหมคะ พี่เจี๊ยบคะพี่เจี๊ยบคะแล้วยังไงดีอะพี่หนูยังไม่มีลูกค้าเยอะเลยอะหนูอยากดึงดูดลูกค้าเอาละจับตาดูให้ดี ฟังให้ดี จดได้จดจำได้จำท่องได้ท่องสำหรับคนที่ยังเพิ่งเริ่มต้นขายเป็นมือใหม่หัดไลฟ์โนเจี๊ยบบอกได้เลยนะคะ สิ่งที่จะช่วยให้ลูกค้า CF แบบสบายใจมากขึ้น แนะนำค่าส่งแบบเหมานะคะค่าส่งแบบเหมา ค่าส่งเหมา 50 บาท ทั้งวัน อย่างตอนนี้น้องเจี๊ยบใช้กลยุทธ์นี้อยู่ ไม่ว่าน้องเจี๊ยบจะไลฟ์กี่ไลฟ์ก็ตาม น้องเจี๊ยบจะคิดค่าส่งแค่ 50 บาท เพราะอะไรคะ การที่ลูกค้าซื้อของ 1 ตัว แล้วเขาต้องจ่าย 50 บาทนะคะ เขาจะคิดคำนวณความคุ้มค่าและนะคะ ตัวต่อไปบวกอีก 10 บวกอีก 10 บวกอีก 10 เอาละ ถ้าฉันซื้อ 10 ตัว ถ้าฉันซื้อ 10 ตัว 50 60 70 80 90 100โอ้โห แค่ 5 ตัวก็ไปแล้วนะ มันกลายเป็นว่าเขาเสียค่าส่งเยอะ บางทีเขาคิดคำนวณนะคะ คุณพี่ขาสำหรับพี่ๆ หนูบอกตรงๆ ไม่อ้อมค้อม ถ้าพี่เป็นมือใหม่ หนูแนะนำให้นะคะ ให้คิดค่าส่งแบบเหมาไปก่อน อย่าส่งฟรีถ้าพี่ไม่รวยจริง เพราะการส่งเหมามันจะกระตุ้นนะคะ ให้ลูกค้าเขาอยากซื้อหลาย ๆ ตัว เพราะมันคุ้มค่าคุณพี่เข้าใจปะแต่ถ้าพี่คิด 50บวก10 ลูกค้าคิดแล้วโอ้โห เราซื้อ 6 ตัวนี่ค่าส่งไป100แล้วเขาถ้าพี่ๆมีวิธีชักชวนนะคะ ให้ลูกค้าเขาลองคิดนะคะ พี่ลองคิดตามหนูนะ บางคนเราตั้งนะคะ เราใช้เทคนิคการตั้งราคาสินค้าต่ำนะคะ แล้วไปบวกกำไรค่าส่งเอาเพราะ 50บวก10 ค่าส่งจริงไปเช็คกันเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของแฟลต J&T เคอรี่นะคะนะและอีกนินจาโอ้โหมีหลายเจ้ามากสำหรับเจ้าที่ทำขนส่งอยู่นะคะลำดับต่อมาพี่คำนวณดีๆนะคือลูกค้าเนี่ยให้ชวนเขาคิดค่าส่งเหมา50 บาทจะกี่ตัวก็50 บาทก็คือจ่ายครั้งเดียวทั้งวันเลยปล่อยแค่50 บาทคิดในใจลูกค้าก็แบบเออเฮ้ออย่างนี้คุ้มแฮะเราไม่ต้องมากังวลบวก5บวก10อย่างนี้เราซื้อเยอะก็ได้เราสบายใจแต่ถ้าเป็นค่าส่ง50บวก10ลูกค้าคำนวณ6ตัวจ่ายค่าส่ง100ตั้งราคาขายไว้ที่150 บาทเขาจะเอานะเขาจะเอา100 บาทหารกลับเข้าไปพี่กลายเป็นว่าค่าผ้ามันเพิ่มขึ้นถูกไหมคะเพราะมันมีค่าส่งเข้าไปเฉลี่ยมันไม่ได้ถูกอย่างที่คิดเพราะฉะนั้นแล้วตั้งสติตั้งใจดีๆพี่จุดขายของเราเราหาได้จากตรงนี้จริงๆนะคะแต่เมื่อไปส่งจริงน้องเจี๊ยบเชื่อเหลือเกินว่ามันจะมีทั้งส่วนที่ขาดทุนเพราะลูกค้าซื้อเยอะและส่วนที่ได้กำไรก็คือเอามาโปะกันไม่มีใครบอกพี่ละเอียดขนาดนี้และไม่มีใครบอกพี่แบบนี้จริงๆนะแต่หนูกลัวพี่จะขายแล้วไม่ปังปุริเย่ขายแล้วไม่รอดขายแล้วเจ็บตัวหนูเลยอาสาเสี่ยงตาย <laughs> ดิฉันต้องบอกก่อนนะฉันเสี่ยงตายนะคะทุกคนขานะเห็นใจฉันก็กดSubscribeให้ฉันด้วยนะคะฉันเสี่ยงตายมาบอกนะเพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครบอกพี่ไงแต่มือใหม่อ่ะจะต้องคิดตรงนี้ดีๆกลยุทธ์นี้มีผลมากๆกับการซื้อของของลูกค้านะคะพี่เจี๊ยบคะแล้วอย่างนี้หนูเห็นพี่เจี๊ยบเปิดฟรีบ้างบางครั้งพี่ก็เปิดฟรีใช่เดือนหนึ่งพี่เปิดฟรีนะคะเปิดส่งฟรีเรียกลูกค้าสักครั้งคำถามคือพี่เจี๊ยบคะแล้วหนูจะส่งฟรีตอนไหนคำตอบคือถ้าพี่มีของล้นสต็อกโอ้โหแน่นนี่สต็อกจริงของน้องนะคะมีของล้นสต็อกเลยจ้ะไม่รู้จะระบายของยังไงให้ใช้การส่งฟรีเป็นกลยุทธ์หนึ่งในการระบายสินค้าค้างสต็อกมันมีผลจริงๆแล้วถ้าพี่ใส่ใจกับเรื่องเล็กน้อยแบบนี้พี่จะไลฟ์ได้นานความสุขของการไลฟ์พี่จะเกิดเลยนะคะค่าส่งลูกค้าเป็นคนออกนะคะเราตั้งแบบที่เขามีความสุขในการที่ซื้อหลายๆตัวให้เน้นปริมาณอย่าเอาตัวเดียวกินรอบเดียวแล้วจบถามว่า50บวก10ผิดไหมไม่ผิด50บวก10แบบไหมไม่ผิด60บวก10แบบไม่ผิดขึ้นอยู่กับว่าพี่ตั้งราคาสินค้ายังไงกำไรมัน cover ค่าใช้จ่ายทั้งหมดไหมต้นทุนยังไงอันเนี้ยมันต้องคิดลงไปอีกเข้าใจปะสำหรับหนูแนะนำมือใหม่หัดไลฟ์ให้ส่งเหมาดีที่สุดค่ะไม่เจ็บตัวแล้วก็ดึงดูดลูกค้าได้ด้วยจำให้ขึ้นใจเลยนะคะอย่างแรกพี่ตั้งราคาให้เหมาะสมกับสินค้าของพี่ตั้งราคาให้เหมาะสมอย่าให้ลูกค้ารู้สึกว่าเรามาเอากำไรจากตรงนี้อย่างที่สองค่ะถุงแพ็คและอุปกรณ์แพ็คต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นต้นทุนล้วนเป็นต้นทุนและพี่นะคะต้องแพ็คแบบใส่ใจมันต้องเกิดการ first impression พี่มันต้องเกิดความประทับใจหนูได้ผ้าจากประตูน้ำมาไม่ได้ใส่ถุงแพ็คใสแบบนี้นะคะไม่ได้ใส่ถุงแพ็คใสแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยม้วนผ้าเลยส่งแบบอิเล็กเคค่ะแต่ลูกค้าเขารักหนูเขาถึงรับได้ตอนหลังมีลูกค้าบอกพี่เจี๊ยบคะผ้าพี่เจี๊ยบมันก็ดีนะคะแต่มันมาในสภาพเยินเยินเหลือเกินพี่เจี๊ยบนะคะน้องเจี๊ยบตัดสินใจเพิ่มต้นทุนตัวเองไปซื้อถุงใสแบบนี้นะคะต้องบอกอันนี้ต้องบอกอันนี้ต้องบอกถุงใสแบบนี้นะคะมาแพ็คของที่ไม่มีถุงให้มันอยู่ในความเรียบร้อยแล้วแพ็คส่งลูกค้าลูกค้าได้ไปเกิดความประทับใจ เรียบร้อยแม้งานหนูตัวนี้เท่าไหร่ล่ะคะ190 บาท แพ็คถุงไปอย่างกับ590 เป็นพี่พี่ได้รับพี่ประทับใจไหมการแพ็คของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยใส่ใจ ตอนเริ่มต้นของหนูหนูบอกอะไรให้นะ หนูเขียนการ์ดเล็ก ๆ ให้ลูกค้าขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่อุดหนุน ใครซื้อเยอะหนูมีแถมไป1ตัว หนูมีแถมของแถมเล็กๆ น้อยๆนะคะแล้วเขียนการ์ดขอบคุณลูกค้าไป ง่ายๆ แค่นี้พี่ก็สามารถที่จะดึงดูดลูกค้าได้แล้วพี่เอาลูกค้าอยู่แล้ว หนูถึงบอกไงคะ ถ้าคิดกลยุทธ์การขนส่งดีๆ การเลือกเจ้าขนส่งดีๆ และเอาใจลูกค้าใส่ใจลูกค้าแบบนี้ปังปุริเย่แน่นอนนะฮะ หนูบอกแค่นี้สั้นๆ แค่นี้ก็รวยแล้วค่ะ <laughs> แค่นี้ซ้ำนี่ก็รวยพากันรวยทั้งพี่ทั้งน้อง อย่าลืมนะคะ อยากให้น้องจินมาบอกเคล็ดลับดีๆ แบบนี้กด Subscribe กดแชร์เผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังหาช่องทางในการไลฟ์สดอยู่ คลิปหน้าเจอกันการตั้งราคาสินค้าเอากำไรเท่าไหร่ดี อย่าพลาดเด็ดขาด มือนี้ขอบคุณหลายๆ สบายดีจ้า